สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รีวิวไฟไหม้นะฮะก็คือเราจะรีวิวแบบเร็วมากเลยนะฮะ ก็คือที่เราจะมารีวิววันนี้นะครับ ก็คือ DX Valvarusher นะครับ หรือว่า DX อาวุธของวาลวาราดนะครับ ไม่ใช่คาเมนไรเดอร์นะ แต่ว่าเป็น anti-hero ที่ค่อนข้างคล้ายคาเมนไรเดอร์ในเรื่องนะฮะ ก็ตัวลักษณะนะฮะ ก็จะลดขนาดมาจากในซีรีส์นะฮะ ไม่ได้ขนาดเท่าในซีรีส์เนาะ นี่นะฮะ พวกนี้ไม่ใช่ตำหนินะฮะ แต่มันเป็นรอยที่เขาสร้างมาให้มันประแจมันดูเก่านะฮะ ผมก็ไม่เข้าใจนะว่าจริงๆ เขาน่าจะทำสีให้มันออกเป็นสีเงินกว่านี้เนาะ สี metallic นะฮะ ตัดตรงนั้นไปฮะ ก็คือใช้ถ่าน สาม เอ สาม เอ นะฮะ สามก้อนนะฮะ นะฮะ แล้วก็ปุ่มเปิดอยู่ตรงนี้นะฮะ ข้อเสียของมันนะฮะ ก็คือด้ามจับมันจะสั้นใช่ไหม ถ้าเราจับเต็มมือนะฮะ มันจะปิดลำโพงนะฮะ ให้จับประมาณอย่างนี้นะฮะ ก็จะเป็นการเหลือที่ไว้ให้ลำโพงมีเสียงนะฮะ เรามาลองเปิดกันเลยนะฮะ ตัวนี้นะครับวิธีเล่นก็ให้กดตรงนี้นะฮะ และที่มันจะอ่านแปลงร่างได้นะครับ หลักๆก็จะเป็นพวกพาหนะหรือเครื่องยนต์นะครับ ถ้าสมมุติว่าใช้พวกการ์ดเคมีอื่นๆในเรื่องนะฮะ มันจะอ่านเป็นแค่ชนิดนะครับ เช่นเคมี plant พืช สัตว์อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ให้กดเข้าไปตรงนี้นะฮะ เปิดเข้ามานะฮะ ลองอ่านการ์ดหลักกันดูนะฮะ คือ Mad View นะครับ แล้วก็รอเสียง standby นะครับ เทคโก เสียงโจมตีก็จะมีเสียงเดียวนะครับ แบบนี้ แล้วก็วิธีใช้ท่าไม้ตายคือต้องหมุนตรงนี้นะฮะ หมุนกี่รอบก็ได้นะครับ แล้วก็ลั่นไกนะฮะ ก่อนไปมาลองการ์ดตัวอื่นกันสักหน่อยนะฮะ วิธีเล่นก็จะมีไม่เยอะนะครับ มีประมาณนี้แหละ แต่มันก็จะอ่านการ์ดพวกพาหนะได้หมดเลยนะครับ ราคาก็ไม่ค่อนข้างไม่แพงนะฮะ ราคาตลาดก็ตกไปเยอะแล้วนะฮะ ก็ลองไปหาซื้อกันได้นะครับ กัตโชเวล ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมอาจจะทำคลิปแปลงร่างอีกสักคลิปหนึ่งนะครับ เป็นคลิปแปลงร่างล้อเลียนเนาะ แล้วก็วันนี้มีเท่านี้แล้วครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ บ๊ายบาย